สวัสดีครับผมอยู่กับรายการ Talk of the Tech เป็นรายการที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารวงการไอทีข่าวสารวงการเกมกันครับผม ข่าวแรกนะครับผม Google ครับ เปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ครับผมที่จะช่วยให้เราเข้าหาข้อมูลได้เร็วมากยิ่งขึ้น และใช้ข้อมูลนั้นได้เร็วมากยิ่งขึ้นครับ เป็นฟีเจอร์ Google Circle to Search ครับผมเป็นการช่วยให้เราเนี่ยค้นหาข้อมูลได้เร็วมากยิ่งขึ้น เพียงแค่เราวงกลมหน้าจอหรือขีดเขียนหน้าจอเท่านั้นเองครับผมฟีเจอร์นี้ครับเป็นการต่อยอดจาก Google Lens ครับผมที่ช่วยให้เราหาข้อมูลได้เร็วมากยิ่งขึ้น ซึ่งตัวนี้ครับผมทำให้เร็วมากยิ่งกว่านั้นอีกครับผมในตอนนี้นะครับผมเปิดรองรับแล้วครับกับสมาร์ทโฟน สอง รุ่นด้วยกันผมจาก Google นะครับผมรุ่นแรกเลย Google Pixel แปด Series นั่นเองครับและรุ่นที่ สอง ครับผมจาก Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Series ครับผมรองรับ สาม รุ่นย่อยด้วยกันนะ ทั้งนี้นะครับเราจะสามารถใช้ได้เลยวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ครับผมตามมาติดๆครับกับข่าวที่ สอง ครับผมไม่พ้น Samsung อีกเช่นกันครับผมเผย teaser ใหม่ครับผม Galaxy Ring ฮะเป็นแหวนตรวจจับสุขภาพครับผมมีการพูดถึงในงานเปิดตัว Galaxy เอส ยี่สิบสี่ นั่นเองครับในช่วงท้ายของงาน Galaxy เอ ไอ เนี่ยมีการพูดถึงว่าเขาจะปรับตัว Samsung Health ใหม่ครับผมให้มีความดีมากยิ่งขึ้นครับพร้อมกับ confirm ว่าผลิตภัณฑ์ใหม่อย่าง Samsung Ring เนี่ยจะมีมาในอนาคตอย่างแน่นอนครับผมซึ่งถ้าใครนะครับไม่ชอบตัว Samsung Watch นะครับผมก็สามารถใช้ Samsung Ring แทนได้เลยนะครับผมนับว่าเป็นแฟชั่นใหม่ในอนาคตที่น่าสนใจมากทีเดียวครับทั้งนี้ครับผมใครที่สนใจครับผมก็รอติดตามทาง Samsung ได้เลยนะครับผมเร็วๆนี้มาแน่นอนครับสำหรับใครนะผมที่สนใจ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Series นะผมตอนนี้ครับทาง Advice ก็พร้อมให้ Pre-order แล้วครับผมพร้อมของแถม หมื่นแปดพัน บาทด้วยกันเลยนะครับที่สำคัญซื้อที่ Advice นะผมแถม Adapter Type C นะครับผม ยี่สิบห้า วัตต์ให้ใช้กันไปเลยทุกรุ่นครับและถ้าหากใครนะผม Pre-order ทัน สามร้อย ออเดอร์แรกนะครับผมรับไปเลยครับผม Samsung Watch นะครับผมให้กันไปฟรีๆเลยสำหรับคนที่ Pre-order Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับผมย้ำอีกครั้งแถมเลย Samsung Watch นะครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับผมที่สำคัญผ่อนได้หรือเก่าแลกใหม่ครับผมใครที่มีมือถือเก่าแล้วผมก็สามารถ trade in กับตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Series ได้เลยไม่ว่าจะเป็นหน้าสาขาหรือออนไลน์ก็ตามนะผมไปช็อปกันนะครับผมที่ Advice ครับข่าวดีนะผมสำหรับชาว พี ซี นะผมที่หลงรักใน Spider-Man ครับผมตอนนี้ครับ Spider-Man สอง ผมมีข่าวหลุดมาว่าจะ port ลง พี ซี เร็วๆนี้ครับผมพร้อมกับ หกสิบ frame rate ด้วยกันนะครับตามรายงานวันนี้ครับผม พี ซี Focus ครับบน X หรือ Twitter เนี่ยมีข่าวหลุดออกมาว่ากำลังเร่งพัฒนาตัวเกมผม port ลง พี ซี ครับและมี frame rate อยู่ที่ หกสิบ frame rate ด้วยกันนั่นเองครับผมซึ่งตัว Spider-Man สอง เนี่ยเพิ่งจะ port ลง PlayStation ห้า เองครับผมและที่สำคัญนะครับทาง Sony มักจะประกาศว่าเกมที่ port ลง PlayStation ห้า เนี่ยครับผมจะอัปเดตลง พี ซี ก็ต่อเมื่อ สอง ปีเท่านั้นครับแต่ข่าวดีครับผมทุกคนตัว Spider-Man สอง เนี่ยก็จะมีการ port ลงบน พี ซี ครับผมเร็วๆนี้เองหลังช่วงเดือนเมษาที่จะถึงนี้เองครับผมข่าวสุดท้ายครับผมสำหรับข่าวดีของชาว AMD ครับต้องบอกเลยว่าชอบแน่ๆเลยครับผม RX เจ็ดพันเก้าร้อย XT นะผมลดราคาครับจากราคาอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะผมลดเหลือ สองหมื่ หกพันหกร้อย บาทเท่านั้นเองครับ เนื่องจากว่าทาง Nvidia เนี่ยมีการเปิดตัว RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti Super ผมในวันที่ ยี่สิบสี่ มกรานี้ครับผม ทาง AMD เนี่ยเขาก็ไม่นิ่งนอนใจครับผมเขาต้องการทำราคาสู้ครับผมเพราะว่าตัวของเขานะก็แรงและคุ้มค่าเหมือนกันครับผมทีนี้ครับผมเกิดการไฟกันแน่นอนครับผมสำหรับใครครับผมที่ชอบการ์ดจอค่ายสีไหนผมก็เลือกช็อปได้เลยครับที่ Advice ครับเพราะ Advice มีจำหน่ายทั้ง สอง รุ่นด้วยกันเลยนะครับผมสำหรับข่าววันนี้ก็มีอัปเดตประมาณนี้นะครับผมหากใครเนี่ยชอบรายการ Talk of the Tech ครับก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับและเจอกันได้ทุกวันเสาร์เวลา สิบสองนาฬิกาหรือเที่ยงนั่นเองครับผมฝากไว้ด้วยครับผมนึกถึงไอทีนึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับไปแล้วครับผม